หาย Tamago ครับ ในวันนี้เนี่ยก็เป็นการมาจัด tier list เนาะกับการ์ดที่มันอัปเดตเข้าเกมมาได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับไอ้พวกโรเจอร์พวกโกเลมอะไรประมาณเนี้ยเนาะในเอ่อ Mini Expansion นะครับของ Hero of Rivenbrandt เนาะก็จะมี tier อะไรบ้างนะครับ มีโกมี C Play มีธรรมดา มีกาก แล้วก็มี Who are you นะครับคือแม่งไม่เห็นมัน C Play เลยอะไรประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันเริ่มที่ Neutral นะครับก็ Asuka Shiori เนาะจ่ายสามจั่วสองนะครับอืมมันคือ Angel Blessing แบบมี body นะครับ จ่ายสามจั่วสองถ้าเกิดว่าคุณมีเม็ด Evo เยอะกว่าอีกฝั่งเนาะนั่นคือเริ่มหลังนะครับ เริ่มหลัง curve สี่เม็ด Evo เยอะกว่าอีกฝั่งปั๊บ มันจะกลายเป็นจ่ายหนึ่งจั่วสอง heal สองเนาะได้ value ที่รี mana มาเพิ่ม ได้ heal มาเพิ่มอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วแบบว่าไงดี ถ้าเกิดว่าเล่นคู่กับไครี่เนี่ย มันก็จะกลายเป็นอะไรนะ จ่ายสองจั่วสี่ heal สี่อีกนะครับ ไครี่มีจั่วสองอยู่แล้ว มีรี mana ด้วยอะไรแบบนั้นเนาะ แล้วแบบอะไรนะเหลืออีกสอง mana ที่คุณจะเอาไปปาอะไรก็ได้อีกประมาณนั้นนะครับ มันก็เวอร์เนาะเล่นคู่กับไครี่แล้วเวอร์มากเลย อะไรประมาณนั้นนะครับ deck ที่ใช้งานได้ก็อะไรก็ตามที่มี tempo เนาะประมาณนั้นนะครับ อย่างเช่นกอยอนเนี่ยเอ่อเนเมซิสเนี่ยเนโคเนี่ยได้หมดนะครับ แล้วแบบยิ่งเล่นกับเอ่อ control เนาะก็เล่นกับบาฮาเนี่ยนะครับเอ่อบาฮาต้องการรี mana เยอะๆเนาะไอ้ท่าที่เล่นคู่กับไครี่เนี่ยมันก็ดีนะครับประมาณนั้นเนาะเอ่อให้บาฮามันโดดได้ไวอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วด้วย stat เนี่ยของ Asuka Shiori เนี่ยมันเป็นหนึ่งด้วยนะครับ เวลาที่เล่นกับเนโคเนาะใน Unlimited นะครับก็เล่นกับไอ้ใบอย่าง Demonic Possession ได้ใช่ปะที่มันจะเอ่อถมหลุมนะครับแล้วจั่วเนโคขึ้นมา ถ้าเกิดว่าถมตัวที่มีพลังโจมตีเป็นหนึ่งอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็จะเอ่อจั่วเนโคสองตัวอะไรประมาณนั้น แล้วแบบไอ้เวลาที่คุณเล่นใน deck อะโตมี่เนโคอ่ะอ่ามันก็จะช่วยเซตไอตัวอะโตมี่ได้ง่ายนะครับให้มันมา turn สี่ได้ง่ายอะไรแบบนั้นเนาะอย่างเช่นแบบเอ่อ turn สองโครเนล turn เอ่อสามโครเนลอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วแบบ turn สี่เนี่ยเริ่มหลังเนี่ยลงมันไปนะครับรี mana กลับมาเนาะเท่ากับว่าจ่ายหนึ่งจั่วสอง heal สองแล้วก็แบบไอ้อะไรดีลงตัว Eater ไปนะครับแปะ Eater Amulet ไปเนาะแล้วแบบมันก็จะปาไอ้อะโตมี่ได้เหลือหนึ่ง mana เนาะ ปาอะโตมี่ไปได้บอร์ดใหญ่มาตุ้มอะไรแบบนั้นนะครับก็แบบเออมันประโยชน์เยอะดีอะกับไอ้ตัว Asuka Shiori นะครับก็เลยรู้สึกว่าเออมันโกงเนาะให้มันอยู่ตรงนี้แล้วกันแล้วก็ Flame Card ใบนี้นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ธรรมดาเนาะมันเป็นจ่ายหกได้หกหกใช่ปะที่ลงแล้วเคลียร์บอร์ดแล้วก็ล็อกอีกตัวหนึ่งของเขาไม่ให้ตีได้แล้วก็ตัวมันมี taunt มีกันเล็งประมาณนั้นนะครับอ่าแล้วก็แบบเวลาที่มันตายเนาะจะเสกลูกนะครับเสกลูกที่ออกมาสองตัวแล้วถ้าเกิดว่าปล่อยลูกมันไว้เนี่ยในตอนเริ่ม turn นะครับมันก็จะ รวมร่างกันแล้วออกมาเป็นตัวมันอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ตีหน้าได้ตีแล้วสามารถจะยิง damage เคลียร์บอร์ดได้ด้วยแล้วก็โดนหน้าด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับ ถือว่าเยอะดีแต่ก็คือพออยู่ในเกมจริงๆแล้วเนี่ย มันดูเฉยๆซะงั้นนะครับเพราะว่าหลายคลาสเนี่ยใช้มันแล้วไม่คุ้มนะครับอืมมันมีคุ้มแค่เอ่อ Dragon เนาะ อืมที่แบบ ramp ได้นะครับเอ่อจริงๆคลาสอื่นก็ ramp ได้แต่ว่าต้องผ่านทางเมตาตอนหรือว่ารามิเอลอะไรแบบนั้นซึ่งแบบแม่งยุ่งยากมันมีอีกตัวหนึ่งที่เล่นได้เหมือนกันก็คือ Unlimit ของ Necro นะครับที่เอ่อชุบมันมารัวๆอะไรแบบเนี้ยอืมประมาณนั้นเนาะไอ้ Unlimit ของ Necro มันมีเอ่อการชุบเยอะอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ก็คือแบบเอ่อมองสภาพโดยรวมอะนะมันก็อยู่ได้แค่ไม่กี่ deck ประมาณนั้นนะครับเอ่อ deck ใน Unlimit เนาะที่เล่นกับ Necro เนี่ยมันก็มีมด้วย แล้ว Dragon เนาะบาฮา Dragon เนี่ยนะครับก็รู้สึกว่าใส่ไปก็ไม่คุ้มด้วยอะไรแบบนั้นนะครับมันเอ่อว่าไงดีใส่อย่างอื่นดีกว่าใส่ของรี mana ดีกว่าใส่ของที่แบบสามารถที่จะช่วยให้คุณเอ่อรอดได้ก็อาจจะดีกว่านะครับอืมเลยรู้สึกว่าใบนี้มันดูโอเคแหละแต่ว่าไม่ค่อยมีผลกับ meta เท่าไหร่เนาะกับไอ้เอ่อ Flame Guard เวอร์ชันนี้นะครับต่อมาก็เป็นเอลฟ์นะครับเริ่มที่ลิลลี่แล้วก็เมย์เนาะอันที่จริงเมย์เนี่ยอยู่ตรงนี้ได้นะครับแต่ก็คือผมรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ระดับเดียวกับไอตัว Asuka Shiori นะครับก็เลยแบบให้แค่ C play เนาะลิลลี่นะครับดอนสเปนเดอร์เนาะเออมันคือดอนสเปนเดอร์ที่มี heal นะครับแล้วก็มี transform ประมาณนั้นเนาะถือว่าเป็นการที่เก่งแหละแต่ก็คือ meta rotation ในตอนนี้มันไม่ใช่ meta ที่แบบมากัน Storm กันนะเนาะเออ Storm มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับมันมีแค่ deck Ghost Necro แล้วก็ Crystallize อะไรแบบนั้นเนาะแต่ก็คือถ้าเกิดว่าเอ่อไปอยู่ใน Unlimit เนี่ยปาตรงไหนก็เอ่อมีผลหมดเนาะกับไอ้ลิลลี่ตัวนี้นะครับเอ่อเพราะว่าแบบ Unlimit เนี่ย Storm มันเยอะเนาะอย่างไอ้ถ้าเกิดว่าเจอ Necro ก็แบบไอ้อะไรนะคอเนเลียสเนี่ย Necro Impulse เนี่ยเอ่อ Deadly Tyrant เนี่ยหรือว่าแบบ Headless เนี่ยประมาณนั้นนะครับเอ่อมีแค่ดีชิปกับฮิวบี้ช็อปนี่แหละที่แบบมันกันไม่ได้อะไรประมาณนั้นเนาะเอ่อที่เหลือก็คือสู้ได้หมด เพราะงั้นลิลลี่นะครับผมเลยรู้สึกว่าให้อยู่ที่ธรรมดาแล้วกันเนาะมันเป็น tech card อ่ะเออมันเป็น tech card นะครับเพราะงั้นก็ไม่ต้องไปอะไรกับมันมากเนาะส่วนเออเมเนาะเมอันนี้เนี่ยมันเวอร์นะครับมันเป็นจ่ายหนึ่งที่แบบได้ เอ โอ อี อ่ะเนาะเออถ้าเกิดว่าเล่นการ์ดสองใบยิงหนึ่งทั้งบอร์ดถ้าเกิดว่าเล่นการ์ดสี่ใบใน turn นั้นก็จะเอ่อยิงสองทั้งบอร์ดอะไรแบบนี้เนี่ยเอ่อ deck tempo ที่ไปเจอมันเนี่ยมันตั้งบอร์ดไม่ได้อะครับอืมก็เลยแบบรู้สึกว่าเออเป็นการ์ดที่แบบมันมันเวอร์ดีเนาะเออแต่ก็แต่ก็แบบอย่างที่บอกนะครับมันยังไม่เวอร์เท่า Asuka Shiori ที่แบบอยู่ได้หลากหลายกว่าเนาะอันนี้มันเป็น class card ด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับก็เลยแบบให้ประมาณนี้แล้วกันเนาะกับไอ้เมย์เวอร์ชันนี้แล้วก็รอยอนนะครับโรเจอร์เนาะเออใบนี้เนี่ยเขาน่าจะโกงเลยนะครับช่วงนี้กระแสวันพีซของไอ้อะไรนะ Netflix อะเวอร์ชันคนแสดงอะเนาะกำลังมาแรงด้วยนะครับก็เข้ากันดีกับไอ้ช่วงนี้เนาะโรเจอร์ใบนี้ ซึ่งตัวโรเจอร์เนี่ยใน Shadowverse เนี่ยนะพอมันมาแล้วนะครับทำให้ deck ลูดเนี่ยเนาะสามารถที่จะปาไอตัวลูดได้ฟรีใช่ปะอืมมันคือปาลูดแล้วรี mana นะประมาณนั้นนะครับแล้วแบบมี damage ต่อด้วยตอนที่ปาลูดไปที่สองอะไรประมาณนั้นเนาะมันก็แบบคอยต่อ damage คอย set lethal ให้ได้ประมาณนั้นนะครับถือว่าโอเคมากเลยเนาะคือแบบมันมีผลไอ้มากกว่าที่ผมคิดไว้เยอะประมาณนั้นนะครับใน Unlimit ยังเอาไปใช้อ่ะคุณคิดดูเนาะไอ deck ลูดใน Unlimit นะครับคือการที่มันเล่นลูดฟรีเนาะเออมันทำให้การปาธงครั้งแรกใน turn lethal เนี่ย มันเป็นการไล่ฟรีอะสาม damage ฟรีๆอะประมาณนั้นนะครับเลยรู้สึกว่าเออ lethal มันมาไวขึ้นเนาะ curve เจ็ด Tidal Gunner สองตัวเนี่ยบางทีก็คือปิดเกมโดยที่แบบไม่ต้องพึ่งบาบารอสด้วยซ้ำอะเนาะไม่ต้องเออบาบารอสตีหน้าอะไรแบบนี้เนี่ยประมาณนั้นนะครับก็รู้สึกว่าเออมันมีผลจริงนะแล้วแบบไอ้ยิ่งไปอยู่ใน Unlimit นะครับไอ้ที่แบบมีการปั๊ม quest ได้ง่ายจากทางที่แบบมีออกทริสเนาะคอยช่วยแล้วก็มีบาบารอสอีกแรงหนึ่งอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับอืม lethal มันก็มาไวแถมมี Dramatic Retreat อีกประมาณนั้นนะครับบาบารอส cost ศูนย์เนี่ยเนาะเอ่อ Tidal Gunner นะครับ curve หก Tidal Gunner สองตัวบาบารอส cost ศูนย์รี mana กลับมาแล้วมีเอฟเฟกต์โรเจอร์อีกนะครับแล้วแบบอาจจะเก็บธงเอาไว้ก่อนหน้านี้อีกหนึ่งอันเนี่ยประมาณนั้นนะครับ lethal curve หกก็เป็นไปได้เนาะเพราะงั้นก็เนี่ยครับอยู่ในเกณฑ์ที่โกงเลยกับไอ้โรเจอร์ตัวนี้เนาะแต่ว่าคือที่ผมจัด deck เอาไว้อะนะก็ใส่โรเจอร์แค่ใบเดียวออกทริสใบเดียวบาบารอสใบเดียวนะครับเพื่อจะให้มันหากันได้ง่ายขึ้นอะไรประมาณนั้นเนาะส่วน Seeker of Love นะครับใบนี้ก็ธรรมดานะครับอันที่จริงอยู่ในเกณฑ์ที่เก่ง C Play ได้แหละแต่ก็คือแบบผมรู้สึกว่ามันธรรมดาเนาะกับการที่เสกโรมิโอออกมานะครับเสกจูเลียตออกมาอะไรประมาณนั้นเนี่ยนะครับคือเป็น curve หนึ่งที่เก่งแหละแต่ก็คือรู้สึกว่ามันไม่ได้มี Impact อะไรมากมายขนาดนั้น deck ดูดเอ่อที่เล่นเอ่อโรเจอร์เนี่ยเนาะก็มีคนที่ใช้มันบ้างอะไรประมาณนั้นแต่ผมรู้สึกว่ามันมันไร้สาระครับก็เลยรู้สึกว่า ให้ให้ได้แค่นี้แหละเนาะกับไอ Seeker of Love นะครับไปอยู่ใน deck Aegis มันจะยังเข้าท่ากว่าเนาะเอ่อเอาไว้เซต Aegis ให้มันง่ายขึ้นประมาณนั้นอาจจะดูโอเคกับมันที่สุดแล้วมั้งนะครับเอ่ออันนี้จริงเนี่ยเล่นกับไอเอ่อเรเดียลได้ใช่ปะไอ deck rally control ประมาณนั้นนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นอะเนาะสุดท้ายก็ปิดเกมได้ช้าอยู่ดีนะครับประมาณนั้นเนาะมันมีดีแค่แบบเอ่อจ่ายหนึ่งได้สองแรลลี่เนาะอืมก็นั่นแหละโอเคต่อมาเป็น Wish นะครับ Sweet Defender Golem กับเอ่อ Explosive Mage เนาะ Defender Golem ให้อยู่ที่ C Play นะครับ ใบนี้เนี่ยคนเล่น Rotation อาจจะไม่ค่อยเห็นเนาะเพราะว่า deck อ่า Witch อะไรนะ Earthlight ใน Rotation มันกากนะครับ แต่ก็คือใน Unlimit เนี่ย มันเป็นการ์ดที่เอาไปเซตอะไรหลายอย่างได้ดีมากเนาะอย่างเช่นจ่ายสอง turn สองปั๊บได้ heal มา แล้วก็แบบ turn ต่อมาปา Acid Golem หรือมากิสะอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ว่าไงดี ในตอนที่ curve เจ็ดเนาะคุณปา body มันไปได้ใช่ปะตอน curve หกคุณก็แบบ set stack เอาไว้ สักเอ่อสามหรือสองอันก็ได้ แล้วแปะตัวไอ้นั่นอะอะไรนะไอ้ Crystallize ของ Dark Mage นะครับ แล้วก็แบบเอ่อเข้า turn เจ็ดเนาะเราเราจะรอดจากไอ้กันแตกของไอ้อันนี้ใช่ปะ Dark Mage พอเข้า turn เจ็ดปั๊บเราก็ปาไอ้นี่ไปตู้มมันก็จะบวก stat ไอ้ตัวอันนั้นอะไอ้ตัว stack บนบอร์ดเนาะขึ้นมาห้าใช่ปะหมายความว่าเราจะแบบได้ทั้งเคลียร์บอร์ดได้ทั้ง heal แล้วก็แบบได้ stack ที่เพิ่มเวลาไอ้กันแตกของ Dark Mage ไปได้อีกประมาณนั้นนะครับประโยชน์มันเยอะเนาะแค่ใน Rotation เนี่ยการ์ดเอ่อ pay off ของไอ้ตัวอะไรนะ Earthlight อ่ะมันไม่ค่อยดีนะครับไอ้การ์ดที่ระเบิดดินทีเดียวเป็นแบบหลายๆอันเนี่ยมันไม่มีให้ใช้ประมาณนั้นนะครับก็เลยแบบรู้สึกว่าเออใน Rotation มันเฉยๆแต่ใน Unlimit นั่นก็คือแบบอย่างที่บอกเนาะเป็นการ์ดที่ดีแบบดีสุดๆจริงๆเนาะแล้วก็ Explosive Mage อันนี้ก็ <laughs> ให้อยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับ คือตอนรีวิวอะนะ ผมรีวิวมันไปว่ามันอาจจะไปอยู่กับไอ้ตัว Dimension Shift ก็ได้ประมาณนั้นเนาะเพราะว่าแบบมัน search spell แรงๆได้อย่างไอ้ตัวอะไรนะ Story of Lifetime เนาะซึ่งพอเข้าเกมมาจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่มีที่เว้ยเออมันไม่มีที่แล้วแบบตัว deck ไอ้ D-Shift ของ Unlimit เนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับ มันไม่ได้เอ่อต้องการอะไรแบบเนี้ยนะ มันก็เลยแบบนะครับอยู่ตรงนี้ไปเนาะกับไอ้ Explosive Mage แต่ก็คือเคยเจอในไอ้นั่นอยู่นะ ใน Spell Boost ของฝั่ง Rotation นะครับ แต่แค่ครั้งเดียว แมตช์เดียวจริงๆ เนาะเออคือเอาไอ้ใบนี้เนี่ย มาเคลียร์บอร์ดเคลียร์บอร์ดเคลียร์บอร์ดเคลียร์ taunt ออกไปนั่นแหละ แล้วก็แบบไอ้ลงตัวอะไรนะซีมาเอลใช่ปะลืมชื่อนะครับไอ้ตัวซุดของไอ้ Spell Boost อะนั่นแหละเนาะลงไอ้ตัวนั้นมาแล้วก็แบบทำนั่นทำนี่ตามเรื่องของ Spell Boost ไปนะครับ ที่แบบ buff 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 แล้วก็ตีหน้าประมาณนั้นนะครับอืมนั่นแหละ Explosive Mage ก็เลยให้อยู่ตรงนี้เนาะแล้วมากันที่ Dragon เนาะ Dragon มีเอ่อ Doomsday Shark แล้วก็ Coral Spirit ใช่ปะเอ่อสองตัวนี้นะครับไอตัว Doomsday Shark เนี่ยผมให้มันอยู่ตรงนี้เพราะว่าเอ่อตัวมัน Accel โอเค Body ก็โอเคนะครับ Accel หนึ่งยัด Coral Shark สองตัวเข้า deck แถม buff deck ในเวลาเดียวกันด้วยเนี่ยมันถือว่าโอเคมากเลยนะ มันทำให้ตัว deck Buff Dragon ในเอ่อเวอร์ชัน Unlimit นะครับ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใส่ Coral Shark อีกต่อไปเนาะอ่าประมาณนั้นนะครับเอ่อมันทำให้แบบ การ brick ของ deck มันเนี่ยน้อยลงด้วย แล้วก็เวลาที่ลง body มันไปเนาะจ่าย ห้า แล้วแบบ summon ตัวเองเนาะมี rush ด้วยนะครับแล้วแบบ trade bot ออกไปได้ สอง ตัวเนี่ย มันก็ถือว่าโอเคนะครับ แถมเวลามันตายเนี่ยก็ buff เอ่อศูนย์สี่ให้กับ deck ตัวเองด้วยเนาะที่แบบตาย สอง ตัวแล้วตัวละ สอง ประมาณนี้เนี่ย ก็ถือว่าเออเป็นการ buff ที่ผมว่ามันแรงดี แล้วก็ Coral Spirit เนาะอันนี้เนี่ยผมไม่เห็นหน้ามันจริงๆนะครับ คือเคยบอกไว้ใช่ปะว่ามันมีสิทธิ์ที่จะไปอยู่ใน deck บาฮาดราก้อนได้ แต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยบาฮาดราก้อนมันไม่ได้อยากได้ของแบบเนี้ยครับอืมมันมีของ control ที่ดีอยู่แล้วเนาะเอ่อ Coral Spirit มันจ่าย สาม แล้ว Banish ใช่ปะแต่ว่าการที่มันจะ Banish ได้เนี่ย คุณต้องทำการ Evo อะไรสักตัวหนึ่งก่อนหน้านี้ไปก่อนประมาณนั้นนะครับ เลยรู้สึกว่าไม่คุ้มที่จะใส่เนาะประมาณนั้นนะครับไอเวลาที่จะ remove อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับไอปาดาเซลง่ายกว่าไหม <laughs> ประมาณนั้นนะครับดาเซลก็คือลด stat แล้วก็ระเบิดทั้งบอร์ดไปเลยประมาณนั้นนะครับไอ้นี่แบบไอ้ถ้าเกิดว่าไม่เจอตัวที่ last word มันเอ่อเร็วจริงๆ อย่างไอตัว Masquerade Ghost เนี่ยคิดว่าใบนี้ก็ไม่น่าได้ใช้ประมาณนั้นนะครับแต่ก็ต้องรอดู meta กันไปเรื่อยๆอะไรแบบนั้นนะเนาะต่อมาก็เป็น Necro นะครับ Necro เนี่ยตัวมินให้ตรงนี้เนาะจากที่ได้ลองจับไอตัว deck เวอร์ชัน Unlimit มันมานะครับ search win con ได้ให้เอ่อกินหลุมฟรีได้อะไรประมาณนั้นเนาะที่เป็น Tech Leader นะครับอืมมันก็แบบเหมือนกับว่าเอามาแก้ขัดตอนที่เกรมอรี่ยังไม่โดดได้อะไรประมาณนั้นเนาะแต่ก็คือแบบหน้าที่หลักจริงๆเนี่ยคือการ search win con มากกว่าใน deck เอ่อ Burial Rite Unlimit นะครับส่วนใน Rotation ยังไม่ค่อยเห็นหน้าการ์ดใบนี้เพราะว่าเอ่อตัว deck มันยังไม่เข้าที่เข้าทางเนาะประมาณนั้นนะครับเอ่อก็เลยแบบให้มันอยู่ประมาณนี้แล้วกัน C play ใน Unlimit เนาะอ่าแต่ใน Rotation ก็ไปก่อนนะครับ สถานการณ์ใน Rotation เนี่ยมันเหมือนกับไอ้ตัวนี้เลยอะไอ้ตัวเอ่อ Sweet Defender Golem นะครับไอ้ตัวมินกับ Sweet Defender Golem เนี่ยเนาะแล้วก็ Corpse Crusher นะครับใบนี้เนี่ยเอ่อตรงนี้แหละ <laughs> นะครับให้ตรงนี้แหละเนาะเพราะว่าเราไม่เจอหน้ามันเลยแม้แต่ครั้งเดียวไม่เห็นจริงๆเนาะอืมคือไอ้ Excel มันดีนะแต่ว่าตัว deck มันเนี่ยไอ้ deck ซอมบี้ Necro เนี่ยมันแบบเออว่าไงดีมันช้าเออแล้วก็เอ่อแวมไพร์นะครับการ์ดใบนี้ก็ให้ธรรมดาพอดูได้เนาะไอตัวแวมไพร์ใบนี้นะครับเอ่อตัวมันเนี่ยเหมือนกับไอเป็นตัวตายตัวแทนของไอ Bloodlust Demon ในเวอร์ชัน Rotation เนาะแต่คือมันว่าไงดีมันแทนกันไม่ได้ขนาดนั้นนะนะครับ Bloodlust Demon เนี่ยมันมี storm อ่ะมันเป็น damage เลยในตัวประมาณนั้นนะครับใบนี้คือแบบเหมือนกับว่าโดดมาแล้วเป็น tempo เฉยๆเนาะแล้วแบบเออว่าไงดีการที่ยัดตัวเอง cost หนึ่งเข้าไปใน deck เนี่ยแล้วแบบเอามา combo กับวอลกัสเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่นะครับแต่แบบมันช้าเนาะมันจะโดนไอ้ deck ลูดเนี่ยยิงหน้าตายได้ก่อนเนี่ยอะไรประมาณนั้นนะครับกับไอ้ตัว Evo Vamp ใบนี้เนาะเออส่วนอันนี้ก็คือ <laughs> ใบนี้ของแวมไพร์นะครับ ก็คือให้กากเลยเนาะ ผมมองว่า มันดีไม่เท่าไอตัวนั้นนะดีไม่เท่าไอตัว Waltz นะครับอืม Waltz เนี่ยมันสะดวกกว่าเยอะเลย คุณไม่ต้องเสียเม็ดโวเพื่อเอาไอการที่ติด Vengeance สอง turn อะเนาะกับการที่เล่น Waltz นะครับ ใบนี้คือทำมาทำไมก็ไม่รู้ เนาะอ่าแบบเหมือนกับว่าเอามาแทนไอตัวเอ่อ Waltz ในตอนที่เอ่อตัว Waltz มันจะตกท้ายไปตอนแพ็กต่อไปอะไรแบบนั้นนะเนาะซึ่งแบบผมว่ามัน ผมว่ามันยุ่งยากอะเนาะเออกับไอ้การ์ดใบนี้นะครับทำไมเราต้องเสียเม็ดโวกับไอ้การ์ดใบนี้ด้วยเออแล้วก็บิชอปเนาะอันเนี้ยพอเล่นได้นะครับไอ้ตัว Regretful Apostle เนี่ยเนาะอืมแต่ก็คือมันแอบช้านะครับคือ Accel หนึ่งเนาะ Accel หนึ่งเคลียร์บอร์ดได้ แล้วก็ไอ้ถ้าเกิดว่าทำ quest มันครบนะครับ Evo สิบครั้งใช้ไอเทลลากมาแล้วก็ยิงยิงยิงได้อะไรประมาณนั้นก็ดูดี หรือว่าไอ้อะไรนะเล่นกับตัว Heal Bishop อะไรแบบนี้เนี่ยมันก็โอเคนะครับ deck Evo deck Heal เนี่ยใส่มันได้เนาะแต่ก็คือมันช้าครับเออมันช้าเนาะก็เลยแบบให้ ให้มันอยู่ตรงนี้นะครับดูดีกว่าไอ้ตัวอันนี้นิดหน่อยเนาะเออจริงๆผมควรเลื่อนเอ่อ Seeker of Love มาไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่ามันก็ยังมีการ C play เยอะกว่าไอ้ทั้งหมดในนี้นะแล้วก็กระตุยนะครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ยเอ่ออะไรนะ Cotton Tail ใช่ปะชื่อมันนะครับ อันนี้ผมว่า ไม่ไหวว่ะ ให้ให้ตรงนี้เลยได้ไหม คือวันนี้เนี่ยเล่านิดหนึ่งนะครับว่าแบบผมพยายามที่จะอัดคลิป deck เอ่ออิลูเวียบิชอปที่ใส่การ์ดใบนี้ แล้วผมนั่งอยู่ประมาณสามชั่วโมงอ่ะ ไม่ได้ footage ที่ชนะสักตาเลย นะครับ คือแบบไม่ไหวอ่ะเนาะไอตัวอิลูเวียบิชอปมันดูไม่ได้อยากได้การ์ดใบเนี่ยนะครับ มันมี Evo ฟรีใช่ปะมันมีเสกอมิราจมาสองตัวนะครับที่แบบเป็นซอสอมิราจกับไอ้มูนไลท์อมิราจอะไรประมาณนั้น แต่ก็คือแบบ มันดีไม่พออะผมเลยแบบ ให้มันอยู่ตรงนี้เลยแล้วกัน แล้วก็คลาสสุดท้ายเนาะ Nemesis นะครับ ไอตัวแทงก้าอวกาศเนี่ยให้ตรงนี้เนาะ แล้วก็คาเนเลียนะครับให้อยู่ตรงนี้เนาะ ธรรมดาพอดูได้ทั้งคู่นะครับ อืม ไอตัวคาเนเลียเนี่ยผมไม่ค่อยชอบวิธีการ search ของมันเนาะ มันเป็นการ์ด search artifact ใช่ปะ Evo แล้วแบบจั่ว artifact สองตัวเนี่ย แล้วก็ถ้าเกิดว่าชื่อ artifact ครบหกในประมาณนี้นะครับ คุณจะ Evo ฟรีได้ ซึ่งไอการ์ดใบนี้เนาะ เมื่อเทียบกับการ์ด search ใบเก่าๆของ artifact นะครับ ผมว่ามันยุ่งยากเนาะที่ต้องแบบมา Evo ใน turn นั้นประมาณนั้นนะครับ อืม ซึ่งเมื่อเทียบกับไอตัวล่าสุดหน่อยก็ตัว Celestial Artifact เนาะ อันนั้นเนี่ยแค่ชื่อครบหกก็ได้แบบจั่ว Artifact สองตัวแล้ว ผมว่ามันดูง่ายกว่าใบนี้เยอะประมาณนั้น ก็เลยรู้สึกว่า เออ มันเฉยๆอะกับไอ้คาเนเดียตัวนี้เนาะ ใน Unlimited ก็ไม่ได้เอาไปใช้นะครับ เพราะอย่างที่บอกเนาะ ไอ้การ์ด search ใบเก่าๆของไอ้ตัว Artifact มันดีกว่านะครับ เลยไม่ได้มีใครใส่มันใน deck เวอร์ชัน Unlimited ประมาณนั้น เพราะงั้นก็อยู่ตรงธรรมดาพอดูได้ไป แล้วก็ไอ้ตัวแทงก้าอวกาศนะครับ ใบนี้เนี่ยถ้าเล่นใน deck อื่นๆ นอกเหนือจาก Enhance Neme เนี่ย ผมว่ามันก็ดูแย่ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Enhance Neme นะครับ มันจะทำให้แบบอะไรนะ effect Cutthroat เนาะเวลาเราจ่าย Enhance แปดไปเนี่ยเราจ่ายแค่ cost สองนะมันรี mana มาให้อะไรประมาณนี้เนี่ยเออมันก็แบบลบบอร์ดอีกฝั่งทั้งหมดเลยแล้วก็อะไรนะได้ตัดมืออีกฝั่งด้วยนะครับการ์ดสองใบออกไปเนาะแล้วแบบได้เหลืออีกหก mana หรืออีกเยอะกว่านั้นเนี่ยในการ spam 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 การ์ดลงไปรัวๆจากการจ่าย enhance เนาะแล้วแบบ ultimate bar โดดมาเนี่ยอะไรประมาณนั้นนะครับมันก็ดูดีใน deck enhance เนเมประมาณนั้นเนาะเลยให้มันอยู่ที่ธรรมดาพอดูได้นะครับแต่อย่างที่บอกเนาะไอ้นอกเหนือจากไอ้ enhance เนเมเนี่ย deck อื่นมันก็ดูไม่ค่อยน่าเล่นนะครับกับไอ้การ์ดใบนี้เนาะเพราะว่ามัน curve แปดนะครับปัญหาเดียวกับไอ้ตัวพวกนี้พวกนี้พวกนี้เลยนะครับแถวเดียวกันเนี่ยทั้งหมดก็ประมาณนี้เนาะเอ่อถ้าเกิดว่าชอบคลิปผมนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยเนาะวันนี้ก็จบลงเท่านี้นะครับลากันไปก่อนเนาะสวัสดีครับ